เด็กคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้วิชาต่างๆนะคะ เรามายกมือขึ้นขอดุอากันก่อนนะคะ ดุอาเพิ่มพูนความรู้อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะรอบบิชรอฮลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวารซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดนีอิลมาวารซุกนีฟะฮมาอามีนโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีน
โอ้ทะเลแสนงาม
แสนงามแสนงาม
ฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใส มองเห็นเรือใบ
เรือใบเรือใบ
แล่นอยู่ในทะเล ทะเล ทะเลหาดทรายงามเห็นปูดูดีดูปูดีดูดูสิดูหมูปลาปลาดีดับปลาดีดับอัลลอฮ์สร้างมา
สร้างมา
สร้างมาให้อยู่ในท้องทะเล ทะเล ทะเล อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ค่ะคุณครูฮับซอค่ะ
คุณครูซากิรอค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันนะคะในหน่วยการเรียนรู้นะคะ
เรื่อง
รู้จักสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ค่ะในหัวเรื่องอะไรคะครูหรอ
ลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะครูซอ
ค่ะการสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะคนสัตว์แล้วก็พืชนั่นเองนะคะแต่วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่เราเสนอคืออะไรคะครูหรอ
เป็นคนนะคะ
ค่ะ
มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแหละของครูซอเขาจะมีลักษณะยังไงคะครูซอ
ลักษณะนะคะก็มีการเจริญเติบโตนะคะโดยการรับประทานอาหารมีการขับถ่ายการเคลื่อนไหวการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ
ต่อไป
ก็เป็นลักษณะของมนุษย์หรือคนนั่นเองนะคะต่อไปอะไรคะครูหรอ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของน้องแมวน้องหมานะคะครูซอคะมีลักษณะการมีชีวิตเป็นยังไงคะ
ค่ะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะเขาก็ต้องการการเจริญเติบโตเหมือนกันนะคะการได้รับอาหารนะคะแล้วก็การเลี้ยงดูนะคะแล้วก็การดำรงชีวิตนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต แบบหนึ่งนะคะค่ะที่3เลยค่ะครูล้อ
ค่ะแบบที่3นะคะก็จะเป็นพืชผักหรือว่าต้นไม้นะคะครูซ้อมมีลักษณะยังไงเอ่ย
พืชนั่นเองนะคะ พืชก็ต้องการการเจริญเติบโตเช่นเดียวกันนะคะต้องการน้ำต้องการแสงแดดนะคะเพื่อเป็นการเจริญเติบโตออกเป็นดอกเป็นผลนะคะสวยงามนั่นเองทุกสิ่งทั้ง3อย่างนี้นะคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เด็กๆสามารถจะดูได้รอบตัวของเด็กๆเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะว่าเด็กๆมองเห็นอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเด็กๆเองบ้างคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะเด็กๆลองตอบกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่าสิ่งรอบตัวที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะอย่างเช่นน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านนี้นะคะเด็กๆก็ สามารถบอกได้นะคะว่านั่นคือสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะคะครูล้อถ้าเป็นมีอะไรอีก
ก็จะมีเป็นต้นไม้บ้านเด็กๆมีต้นไม้ไหมคะหรือว่าดอกไม้ก็ได้นะคะครูซอ
ต้นไม้ ใช
นักเรียนลอง่สังเกตรอบบริเวณบ้านดูนะคะว่ามีต้นไม้หรือว่าดอกไม้หรือเปล่านะคะเพราะว่าต้น
ใช่ค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเอง
ใช่ค่ะหรือว่านักเรียนลองสังเกตด้านข้างก็ได้ค่ะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นคนใช่ไหมคะแต่เราก็จะต่างเรียกต่างกันแต่ว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันนะคะ
ค่ะนะคะวันนี้คุณครูซอก็มีลักษณะในส่วนของลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะใน คลิปต่อไปก็จะเป็นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตเอาไว้นักเรียนมาเรียนรู้ในคลิปต่อไปกันนะคะ
ค่ะยังไงวันนี้นะคะครูร้อกับครูซ้อนนะคะก็ขอลาไปก่อนกับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ